สวัสดีครับวันนี้โพสต์เตือนภัยสักหน่อยนะฮะ ผมเห็นเพจนี้เขาเอาตู้นะครับเป็นตู้แอมป์กีตาร์นั่นแหละที่ดูตามรูปก็คือยี่ห้อ Fender ด้วยการที่ผมเองก็เป็นนักดนตรีนะฮะรู้จักแบรนด์สินค้า Fender เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ดูนะฮะ มันบอกว่าไงนะเจ้านายเครื่องดนตรีทำบริการเช็ดสต็อตอะไรก็ไม่รู้ราคาต่ำสุดที่ไม่เคยมีมาก่อน Fender ลำโพงบลูทูธ สตรีมมิ่งรุ่น Indio นะฮะ ของแท้นี่ของแท้ผลิตจากอเมริกา นะครับคือใช้เขาเรียกว่าเป็น ภาษา Google นะฮะพิมพ์ ไม่ได้พิมพ์เองครับ เพราะว่าการเรียบเรียงคำอะไรต่างๆนี่มันดูไม่เหมือนภาษาไทยไม่เหมือนคนไทยทำเดี๋ยว ชื่อเพจว่านิกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอ่านไม่เป็นคำครับโลโก้ก็เป็นรูปผู้ชายเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปดิ คลิกเข้าไปหน้าปกเป็นเครื่องมือช่างครับ หน้าปกเป็นเครื่องมือช่าง รูปก็คือโอ้มีคนถูกใจฮะมีคนถูกใจตั้ง 9,223 คนถือว่าเยอะมากครับ ถือว่าเยอะมากขึ้นสถานะว่าเป็นฟาร์มนะครับเป็นร้านขายของชำ4 ชั่วโมงที่แล้วบอกว่าอะไรนะ คีนนี่ก็คือโอ้โหเป็นแบรนด์รองเท้าชั้นนำอะ ได้ออกแบบรองเท้าสารสามารถป้องกันนิ้ว เท้า นะเขียนคำก็เขียนผิดหมดอะ มีคนถูกใจอยู่คนเดียวครับ อ่ะทีนี้อะไรนะวันที่13 กันยา อันนี้โพสต์ความสุขของลูกค้าทุกท่านที่เปิดกล่องทุกครั้งต่างก็เป็นแรงแก่เรา ที่ให้บริการที่ดีขึ้นให้กับลูกค้าเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้ภาษา Google พิมพ์เอา มีคอมเมนต์ทั้งหมดเท่าไหร่นะ64 รายการนะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปที่มีคนตอบตั้ง64 คอมเมนต์น่ะ ไม่มีฮะ ขึ้นมาบอกว่าความคิด เดี๋ยวลองดูปุ๊บ ความคิดเห็นทั้งหมดดูดิ ไม่มีฮะ นั่นก็หมายความว่าแสดงว่าคนน่าจะไปลบไป คอมเมนต์ลบๆกับมันนะครับมันก็เลยลบทิ้งไปหมดเลย มาดูที่87ผู้ถูกใจเนี่ยเป็นใครบ้าง ลองดูดิ โอ้เยอะนะครับเยอะ คนโกรธก็มีคนหัวเราะก็มีฮะเยอะ อันนี้ก็คืออะไร รีวิวเหมือนกัน ความรู้สึกของลูกค้าอย่างแท้จริง <laughs> เหมือนเดิมครับคลิกเข้าไปไม่มีคอมเมนต์เลยสักคอมเมนต์ครับ ไม่มี จริงๆแล้วเนี่ยตู้แอมรุ่นนี้นะครับมันราคาถ้าผมจำไม่ผิดตีไว้10,000แล้วกันนะบวกลบครับ ราคาประมาณ10,000แล้วมันมาขายเท่าไหร่1,000 กว่าบาท แล้วเลื่อนๆดูนะครับเนี่ยนี่คือรูปโปรไฟล์มัน เดี๋ยวไปดูที่มีใครตอบไหม มีคำตอบแต่ถูกลบทิ้งไปหมดแล้วครับ เข้าใจว่าเฟซน่าจะไป เอาเฟซไหนมาก็ไม่รู้นะครับอาจจะไปซื้อเฟซมาหรือจะไปแฮ็กของใครมาหรือเปล่า เลื่อนลงมาเรื่อยเป็นเครื่องมือช่างครับ เห็นไหม ตัวอย่างก็ร้านค้าจีนนะไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบฮะ เนี่ย นี่ก็คือเป็นกลโกงนะครับ เดี๋ยวออกมาข้างหน้าดิโอ้โหคนสนใจเยอะมากครับโพสต์นี้ของมัน โปรโมชั่นลดตั้ง 78% ดูครับคนนี้บอกว่าเป็นสินค้าที่คุ้มค่าที่สุดที่ผมซื้อในบน Facebook นี่ก็รู้แล้วนะฮะว่า เป็นการใช้ Google พิมพ์นะครับไม่ได้ว่าพิมพ์ออกจากมือจากปากอะไร เห็นไหม ชื่ออะไรนะชื่อพันสวุฒิดอนละครนะครับเป็นเหมือนคนไทยนะชื่อ พิมพ์เข้าไปปุ๊บนี่ไง เอานี่ครับมีเพื่อนอยู่27คนอยู่จากหนองบัวลำพู พอเข้าไปปุ๊บเห็นไหมไม่มีอะไรเลย ผมเข้าใจว่าน่าจะไปแฮ็กเฟซของเขามานะครับหรือไม่ก็ไปสร้างรูปสร้างโปรไฟล์อะไรปลอมขึ้นมาครับ พอเข้าไปปุ๊บ มีอะไรบ้าง มีแค่อะไรนะขอบคุณที่สนับสนุนก็คือ ไม่มีอะไรคอมเมนต์อะไรเลยมันลบทิ้งหมดเลย นะครับแต่มีคอมเมนต์ของคนที่สนใจเยอะเยอะเหมือนกันครับไอคนนี้บอกว่าแท้ 100% ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจิ้มไปดูโปรไฟล์มันหน่อยสิโอ้โหเรามีรูปร9ด้วยฮะ อยู่เมืองพัทยาด้วยเอา พอเข้าไปปุ๊บกลายเป็นเฟซอวตารไม่มีอะไรเลย เห็นไหมครับมันจะมีหน้าม้านะฮะ มันจะมีหน้าม้าไอคนที่เป็นหน้าม้าก็คือคนที่บอกว่าซื้อไปแล้วดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรเงี้ย ส่วนคนที่ถามว่าราคาเท่าไหร่สนใจอะไรเงี้ยกำลังจะตกเป็นเหยื่อ กำลังจะตกเป็นเหยื่อครับมีฮะมันมีหลายคนที่ทำเป็นหน้าม้ามาซึ่งเฟซมันก็มาแนวเดียวกันครับ พิมพ์ก็พิมพ์ภาษาอะไรก็ไม่รู้มาไง แต่ที่น่ากลัวก็คือคนสนใจเยอะมากฮะ บางคนสนใจบางคนเอา1ตัวบางคนเก็บเงินปลายทาง1ชุด เอา1เครื่องมีกี่สีโอ้โหขายดีมาก ขายดีมากครับ โอ้โห ผมว่าไอ้ คนที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการตรวจตราในกระทรวงอะไรนะ กระทรวง ICT หรือเปล่าคงหลายกระทรวงอะ ดูแลกันหน่อยครับ ร้านค้าจีนมันกลับมาอีกแล้วแล้วมันขายของหลอกขายของอะนะฮะดูดิ คนที่ตกเป็นเหยื่อผมว่าน่าจะเยอะมากครับ ความจริงถ้าคนที่เล่นดนตรีเล่นกีตาร์เนี่ยรู้จักแล้วฮะแบรนด์ Fender ก็เป็นแบรนด์เครื่องดนตรีนะครับโดยเฉพาะเครื่องดนตรีกีตาร์เนี่ยชื่อดังระดับโลกนะครับ ต้นกำเนิดของเขานู่นนะฮะอยู่อเมริกาแต่หลังๆมาเขาก็อาจจะผลิตหลายที่แต่ ที่นี่มันไม่ใช่ฮะไอ้ร้านนี้มันมาขายมันเป็นของปลอมครับ แล้วบางคนเจอหลอกด้วยนะฮะบางคนไอ้คนนี้บอกว่าคุ้มค่าเสียงดีมากๆว่างั้นคนกดหัวเราะเพียบเลย ออฟเทียนทวีพอเข้าไปปุ๊บอยู่ลำลูกกา มีอะไรไหมฮะ เนี่ยมีแค่นี้ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่าแต่ก็เหมือนมีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับแต่ไม่มีการโต้ตอบอะไรเลย คนนี้บอกหมอวาหมอหญิงบอกว่าดีเลยค่ะบรรจุมาดีเสียงดีนุ่มๆเบสเพราะว่าอย่างนั้น กดเข้าไปดูหน่อยสิ นะครับ มีอยู่แค่นี้ เห็นไหมครับ แทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยฮะเหมือนเฟซอวตาร นี่ฮะ ไอ้นิกอะไรสักอย่างเนี่ยจริงๆมีเยอะนะครับสินค้าไม่ว่าจะเป็นพวกส่วนมากจะเป็นหมวกกันน็อกบ้างสินค้าอิเล็กทรอนิกส์บ้างครับหลายรายการมันมาเมื่อไหร่ผมจะทำคลิปแฉให้หมดเลยฮะทุกคนใครที่ดูคลิปผมอยู่ก็วานแชร์ไปให้กับคนอื่นๆเขารู้ด้วยนะฮะจะได้ไม่ถูกหลอกนะครับ ของแท้นะราคาประมาณ10,000นี่มันขาย1990ฮะ โดยเฉพาะคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาทั้งหลายนะครับผู้สูงวัยที่อยู่บ้านเนี่ยมักจะโดนหลอกง่ายๆนะฮะเอาฝากกันด้วย